วิธีการต๊าปเกลียวนะครับ เครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ร่วมกับรถเครื่องได้เลยนะครับ รถเวฟรถอะไรพวกนี้ นะฮะ เกลียวหวานนะครับ ทางเราจะเจาะนำร่องก่อนนะ ก็ทำต๊าปเหมือน ตัวสองจังหวะ ตัวเมื่อกี้นะครับ แต่สองจังหวะจะใหญ่กว่านะวิธีการทำก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ ต๊าปเข้าไป อ่ะลองถ่ายตรงนี้ นะฮะ ก็ค่อยๆหมุนไปนะครับ ตัวนี้เป็นเกลียวเดียวกันกับ Honda Wave เลยนะครับสี่จังหวะแต่ของเครื่องตัดหญ้าเกลียวมันจะสั้นกว่านะครับ เราก็หมุนเข้าหมุนออกแบบนี้ครับ เกลียวมันก็จะออกมาอย่างสวยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วใช้เกลียวตัวหนอนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ทำการหมุน ให้แน่นนะครับ แล้วก็ใช้ น้ำยาล็อกเกลียวนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับที่เป็น ทำเครื่องสองจังหวะนะครับ ใส่ให้เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการ หมุนเข้าไป นะครับ หมุนเข้าไปให้สุดเลย ให้แน่นๆเลย มันก็จะเหลือปลอกเกลียวตัวหนอนอยู่ด้านในนะครับ อ่ะขันให้แน่นเลย แน่นปุ๊บ แล้วก็บิด เอาตัวหัวเทียนออกนะครับ เสื้อเกลียวมันก็จะฝังแน่นอยู่ด้านในนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะสวยด้วยนะครับ เนี่ยฮะ ตามนี้นะครับวิธีการทำเกลียวเครื่องตัดหญ้านะครับสี่จังหวะ หรือว่าเครื่อง รถเวฟรถดีมนะฮะใช้เกลียวตัวเดียวกันได้เลยนะครับ นะ ตามนี้นะครับสวัสดีครับ